กราบเรียนผอ.ดารุณีสุวรรณชาตรี น้องประสิทธิ์ ป้าแต้ว หัวหน้าช่วงชั้นที่หนึ่งของเรานะคะ แล้วก็น้องๆหัวหน้าวิชาการใหญ่ของโรงเรียน น้องขวัญหัวหน้าการเงิน น้องจุ๊บแจงนะคะ น้องกวาง น้องหม่อม ผู้ปกครองนักเรียน ห้องป สอง ของคุณครูนิรมลที่ดูแลกันและก็ทำงานร่วมกันมาในหนึ่งเทอมที่ผ่านมานะลูกนะ คุณครูมอบกลอนบทนี้ให้กับทุกคนเลยนะลูกนะ ทุกคนเด็กๆของคุณครูในห้องนี้ แต่งจากใจคุณครูไก่นะลูก เมื่อได้ย้ายไปที่ใหม่ใจยังคิด ครูรักเจ้าดั่งญาติมิตรที่ชิดใกล้ ชุตินันท์รัตนพันธ์ผูกพันใจ ปุณณภพรักมากมายในฤดี ธนภูมิเพชรสีเงินรักเกินร้อย ธนภูมิธรรมชาติก็ไม่น้อยไปเลยนี่ ณัฐพลทองขำย้ำอีกที ครูห่วงนะคนดีมีเยื่อใย ไอรัตดาช่องลมกรดไม่มดเท็จ ทำงานเสร็จเธอส่งพ้นสงสัย ชนัญชิตาเช้าแป้นแสนสบาย ครูสุขใจเมื่อเห็นหน้าพาเบิกบาน หนูทุกคนที่ครูกล่าวเล่ามานี้ ขอให้หนูเป็นคนดีช่วยสืบสาน ตั้งใจเรียนก้าวหน้าทางงานการ อย่าพบพานสิ่งชั่วมั่วอบาย ถึงคุณครูจากจากแค่กายแต่ใจอยู่ ครูรักหนูหนูรู้ตัวกันบ้างไหม วันข้างหน้า ถ้าหากหนูได้เติบใหญ่ ขออย่าลืมครูไก่ผู้สร้างมา สวัสดีค่ะ